สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน ย้อนดูปมนักท่องเที่ยวจีนขยาดมาไทย พิษหนัง No More Bets เผยประเทศเพื่อนบ้านโวยลั่น รัฐบาลนำโดยนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พยายามกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวชาวจีน หนึ่งในมาตรการที่รัฐบาลจะดำเนินการคือ ดึงความร่วมมือจากตำรวจจีน เพื่อมาให้ข้อมูลและเบาะแส ไทยจะได้ป้องกันไม่ให้คนจีนที่คิดไม่ดีมาก่อเหตุในไทย และทำให้เสียบรรยากาศการท่องเที่ยว แม้นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จะพยายามชี้แจงดังกล่าว และย้ำว่าไม่ใช่การดึงตำรวจจีนมาลาดตระเวน แต่เป็นแค่การให้ข้อมูลและเบาะแสแก่ตำรวจไทย กระนั้นก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ลามไปถึงเรื่องเอกราช เกิดดราม่าทำนองว่า ประเทศไทยเป็นเอกราช ทำไมต้องใช้ตำรวจจีนมาลาดตระเวน อย่างไรก็ตามย้อนกลับไปช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา มีกระแสข่าวครึกโครมถึงภาพยนตร์จีนเรื่อง No More Bets หนังแนวแอคชั่นอาชญากรรมระทึกขวัญ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนขยาดกับการมาเที่ยวประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงไทย เพราะหนังตีแผ่วงจรฉ้อโกง และการค้ามนุษย์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผ่านโลกออนไลน์ แถมตัวอย่างหนังยังอ้างว่าสร้างจากคดีจริง ทั้งถ้าได้ดูเรื่องนี้ก็จะลดการตกเป็นเหยื่อได้พล็อตหนังพูดถึงโปรแกรมเมอร์หนุ่มและนางแบบสาวชาวจีน ถูกแก๊งค้ามนุษย์หลอกให้มาทำงานที่ศูนย์บัญชาการอาชญากรรมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งทำให้การหลอกเหยื่อผ่านออนไลน์ แม้ในหนังไม่ได้ระบุชื่อประเทศที่ตั้งศูนย์บัญชาการ แต่เหยื่อจำนวนมากที่ถูกหลอกมาทำงานในแก๊งนี้ ต่างสวมเสื้อตัวอักษรเขมร และฉากที่มีการลักพาตัวเหยื่อก็คล้ายในไทย หนังเต็มไปด้วยซีนระทึกขวัญ เพราะหากเหยื่อขัดคำสั่ง แก๊งอาชญากรรมก็จะทำร้ายเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม อาทิ เลาะเล็บ ฉีกหูขาด ช็อตไฟฟ้า เป็นต้น ข่าวว่าหนังเรื่องนี้ทำให้ชาวจีนหวาดกลัวกับการมาเที่ยวประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยแอปเวยป๋อเผยผลสำรวจพบว่าจากการสอบถามชาวจีน 54,000 คน พบว่า 85% จะไม่มาเที่ยวประเทศในอาเซียน เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัย หนังเรื่องนี้ทำให้ประเทศที่เสียหายมากที่สุดคือกัมพูชา รองมาคือพม่าและไทย ฉะนั้นไม่แปลกที่ประเทศต่างๆที่ได้รับผลกระทบอาทิกัมพูชา พม่า ต่างออกมาโวย โดยเฉพาะกัมพูชา นอกจากแบนหนังเรื่องนี้แล้ว ยังทำหนังสือร้องเรียนไปยังรัฐบาลจีนเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาด้วย โดยระบุว่าหนังเรื่องนี้ทำลายชื่อเสียงและการท่องเที่ยวของกัมพูชา ทว่าท่ามกลางการประท้วงของประเทศเหล่านั้นกลับไม่ปรากฏประเทศไทย ล่าสุดเพจดังอย่าง Drama Addict ก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้โดยระบุว่า ประเด็นที่จะทำให้ตำรวจจีนมาลาดตระเวนในไทย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวจีนกล้ามาเที่ยวไทยนั้นทำไมไม่พูดตรงๆว่าที่เขาไม่กล้ามาเพราะอะไร เพราะจีนเขาสร้างหนังเรื่อง No More Bets ประเด็นเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้ามนุษย์โดยมีไทยเป็นพื้นที่หลักในหนัง และประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาและพม่าด้วย แล้วหนังดังเปรี้ยงๆจนคนจีนที่ดูเชื่อ และไม่กล้ามาเที่ยวไทยหมดแล้ว นี่แหละพลังซอฟต์พาวเวอร์ของหนังทำชิบหายได้ทั้งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆของเราที่โดนพาดพิง เขาก็ออกมาโวยวายกันหมดแล้ว ว่าเนื้อหาที่นำเสนอในหนังมันเวอร์ไป ของจริงไม่ได้อันตรายขนาดนั้น มาเที่ยวได้โวย แถมความเป็นจริงก็คือ ไอ้นายทุนที่อยู่เบื้องหลังขบวนการพวกนี้คนจีนทั้งนั้น แต่ของบ้านเราไม่หือไม่อือ ได้ครับพี่ดีครับเจ้าสัว ท่านว่าไง ไทยกัวก็ว่างั้น1 ใน 4 ของโลก ลิซ่า blackpink รับโล่จานเงินพันล้าน Spotify ลิซ่า blackpink ลิซ่าลลิสามโนบาล กวาดทุกสถิติบนโลก คว้าโล่จานเงิน 1,000 ล้านสตรีมบน Spotify 1 ใน 4 คนที่เข้า Billion Club The Series สร้างตำนานโปรยเงินหน้าลิซ่าสมมงลงเจ้าของเพลงโซโล่ Money ก่อนปิดฉาก Born Pink World Tour ณกรุงโซล แต่ระดับลิซ่า blackpink ลิซ่าลลิสา หรือลิซ่าลลิสามโนบาล ขยับเป็นสร้างมูลค่ากว่าสถิติบนโลกแห่งนี้ ล่าสุดสูงถึงพันล้าน ลิซ่า blackpink ได้ทุบสถิติอีกครั้งในแอปพลิเคชันฟังเพลงชื่อดัง Spotify ได้มอบโล่จานเงินขนาดใหญ่ เพื่อเป็นรางวัลให้เจ้าของสถิติศิลปินเดี่ยว K-POP ผู้หญิงคนแรกที่ได้ 1,000 ล้านสตรีมบน Spotify ซึ่งมีศิลปินเดี่ยวเพียง 4 คนเท่านั้น ที่ได้รับเชิญใน Spotify Billion Club The Series คือ Bad Bunny Post Malone Billie Eilish และ Lisa Blackpink ในฐานะศิลปินเดี่ยวคนแรกของ K-POP ที่มีเพลงถึง 1,000 ล้านสตรีมบน Spotify โดยลิซ่าได้ทุบสถิติระดับโลกจากผลงานเพลง Slow Money กลายเป็นผลงานเพลงจากศิลปินเดี่ยว K-POP และศิลปินหญิง K-POP เพลงแรก รวมถึงศิลปินคนแรกจากค่าย YG Entertainment ที่มียอดสตรีมบน Spotify ถึง 1,000 ล้านครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นเพลงเปิดตัวครั้งแรกของศิลปิน K-POP ที่สามารถทุบสถิตินี้ได้ คู่รักดารา สามีแฉจนเป็นเรื่อง เมียโอดถูกเพ่งเล็ง ทุกวันนี้กลายเป็นขวัญใจด่านตรวจ หากพูดถึงคู่รักมาราธอนในวงการบันเทิง คงจะขาดคู่ของพิธีกร และนักแสดงหนุ่มซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์และนักแสดงสาวเอมี่กลิ่นประทุมไปไม่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งถ้านับถึงปัจจุบันทั้งสองคนครองรักกันมายาวนานกว่า 17 ปี และตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 9 ของการแต่งงานแล้ว โดยล่าสุดทั้งคู่เผยถึงเรื่องถูกยกให้เป็นคู่รักที่สร้างคอนเทนต์บน YouTube และมักจะมีไวรัลออกมาตลอด หนุ่มซีก็บอกว่าทุกอย่างที่เล่าใน YouTube คือเรื่องจริงทั้งหมด เอมมี่ก็รีบบอกว่าบางทีก็จริงเกิน บางเรื่องก็ไม่ต้องพูดก็ได้ พร้อมเผยว่าหลังจากที่ถูกสามีแฉว่าเป็นนักดื่ม ตอนนี้เวลาไปไหนมาไหน มีแต่คนมาทักว่าพี่มี่ดื่มเก่งมากเลย ถึงขนาดเวลาเจอด่านตำรวจ ก็จะถูกถามทุกครั้งว่า คุณเอมมี่ดื่มมาหรือเปล่าครับ และให้ลองเป่าด้วย จนล่าสุดก็มีคนติดต่องานโฆษณาที่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์มาแล้วด้วย พร้อมยอมรับว่าได้ตกลงรับไปเรียบร้อยแล้ว เพราะอยากให้ทุกคน balance ชีวิต เราเฮฮาได้ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ซึ่งเอมมี่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนดื่มเยอะขนาดนั้น ส่วนซีบอกว่าที่พูดไปในรายการ ไม่ได้อยากเอาชนะภรรยาที่ออกมาแฉเรื่องที่ตัวเองเป็นคนง่ายๆ เป็นคนง่ายๆแต่เยอะ แต่อยากให้คนได้เห็นตัวตนของเอมมี่อย่างที่ตนเห็น เพราะรู้สึกภูมิใจในตัวภรรยามากๆ ก็ยอมรับว่าเป็นคนศีลเสมอกัน ซงเฮเคียวหวนคืนสู่จอเงินในรอบ 9 ปี เตรียมรับบทนำภาพยนตร์เรื่องใหม่ Black Nun แม่ comeback แล้วซงเฮเคียว ทวงคืนบัลลังก์จอเงินอีกครั้งในรอบ 9 ปี เตรียมทาบทามบทนำภาพยนตร์เรื่องใหม่ The Black Nuns วงการบันเทิงเกาหลีใต้มีสะเทือน ข่าวมาแรงสะเทือนวงการบันเทิงเกาหลีใต้มาเสิร์ฟร้อนๆอีกแล้ว หลังจากที่มีข่าวลือว่าซงเฮเคียวจะหวนคืนจอภาพยนตร์เกาหลีใต้ครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อทาบทามบทนำในเรื่อง The Black Nuns ทำเอาแฟนคลับของเธอถึงกับอึ้ง ไม่คิดว่าเธอจะกลับมาแสดงภาพยนตร์อีกแล้ว แต่ชาวเน็ตเกาหลีก็ต่างถกเถียงกันว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ล่าสุด United Artists Agency หรือ UAA ต้นสังกัดของเฮเคียว ได้ออกมายืนยันแล้วว่าซงเฮเคียวกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณารับบทนำในเรื่อง The Black Nuns แน่นอนว่าหากเธอตกลง นี่จะเป็นการ comeback วงการจอเงินอย่างยิ่งใหญ่ในรอบ 9 ปี ทำให้แฟนคลับทั่วโลกต่างตั้งตารอคอยเป็นอย่างมาก โปรเจกต์ The Black Nuns ภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ชีที่ไล่ผี และในเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงที่สานต่อจากภาพยนตร์เรื่อง The Priest ฉายเมื่อปี 2015 หากได้ list นักแสดงที่แน่นอนแล้ว จะเริ่มมีการถ่ายทำในช่วงครึ่งแรกของปี 2024 เป็นต้นไป สำหรับซงเฮเคียว เธอเป็นนักแสดงมากฝีมือที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก หลังจากที่ซีรีส์เรื่อง The Glory ออกอากาศจบไปเป็นที่เรียบร้อย เฮเคียวได้รับการยอมรับอีกครั้งจนแฟนๆ ต่างยกให้เธอเป็นราชินีของวงการนักแสดงเกาหลีใต้อย่างแท้จริง คงต้องมาจับตาดูกันว่า การหวนคืนสู่จอเงินในครั้งนี้ เฮเคียวจะทำได้ออกมาดีเยี่ยมขนาดไหน บริงจับตาลิซ่า blackpink ทิ้ง YG แน่ หลังเห็นสัญญาณจากผู้จัดการส่วนตัว แฟนๆ จับตาอนาคต blackpink หลังผู้จัดการของลิซ่า blackpink ออกจาก YG Entertainment แล้ว ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา แฟนๆ ต่างได้รับสัญญาณที่หลากหลายเกี่ยวกับอนาคตของ blackpink ในฐานะกลุ่ม K-POP ภายใต้ YG Entertainment ที่มีข่าวลือว่าสมาชิกบางส่วน หรือทั้งหมดกำลังจะออกจากค่ายไปเริ่มต้นอาชีพใหม่ แต่ในเวลานี้ยังไม่มีการยืนยันใดๆ อย่างไรก็ตามสิ่งที่แฟนๆ สังเกตเห็นเมื่อเร็วๆนี้ เกี่ยวกับผู้จัดการของหนึ่งในสมาชิกทำให้พวกเขาเชื่อมั่นมากขึ้นว่า การยุบวงของ Blackpink นั้น เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อลิสคังเป็นผู้จัดการของลิซ่ามาระยะหนึ่งแล้ว ตามโปรไฟล์ของเธอทำงานที่ YG Entertainment มานานกว่า 5 ปี ในตำแหน่งผู้จัดการอาวุโส อย่างไรก็ตามโปรไฟล์ของเธอยังแสดงให้เห็นว่าตำแหน่งของเธอในค่ายเพลง สิ้นสุดลงในเดือนตุลาคม 2023 ทำให้แฟนๆ ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับแผนการในอนาคตของ Blackpink หรือไม่ แอปทักษอรเผยมุมมองความรักประสบการณ์เท่านั้นจะทำให้เราสตรอง เชื่อว่านาทีนี้คงไม่มีใครที่จะเป็นที่น่าจับตามองไปกว่าคู่ของแอปทักษอรพักสุขเจริญ กับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุลอีกแล้ว ซึ่งหลังจากที่ฝ่ายชายออกมายืดอกสารภาพว่ากำลังจีบแอปอยู่จริง และพร้อมจะเลื่อนสถานะถ้าได้คบเป็นแฟน สเต็ปต่อไปในฐานะภรรยาจะเร็วปานติดจรวด ซึ่งล่าสุดสาวแอปปรากฏตัวในงานแถลงข่าวซีรีส์เปลืองรักปมลวง แฮงเอาท์ของผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง แต่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆ เพราะงานนี้เจ้าตัวมาในฐานะแขกรับเชิญของงานเท่านั้น แต่ก็มีช่วงที่สาวแอปพูดถึงประสบการณ์ความรักที่ผ่านมา โดยอิงจากซีรีส์เรื่องนี้ ที่แต่ละคนก็มีปัญหาเรื่องความรักแตกต่างกันไป โดยแอปบอกว่าตนเองก็เหมือนตัวละครที่โดนัทมนัสนันท์พันเลิศวงศกุลเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ที่ไม่ใช่คน strong แต่ประสบการณ์จะทำให้ strong ไปเอง ก่อนอื่นอาจจะเป็นประโยคที่ดูไม่ค่อยให้กำลังใจแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอคือไม่มีคู่ชีวิตไหนที่ไม่มีปัญหาค่ะจะบอกว่าปัญหาที่แต่ละคนเจอมันใหญ่มันเล็กสำหรับเรายังไงแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนบางปัญหาอาจจะใหญ่สำหรับเราแต่บางคนอาจจะคิดว่ารับได้เพราะมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาอันนี้แล้วแต่เลยค่ะแต่สุดท้ายแล้วทุกคู่มีปัญหาเหมือนกันหมดค่ะขึ้นอยู่กับมุมมองและการแก้ปัญหาของแต่ละคนและสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะทำให้เราผ่านไปได้ก็คือกำลังใจและพลังในตัวเราเองนี่แหละค่ะแน่นอนทุกคนพลังมากพลังน้อยแตกต่างกันไปถ้าใครพลังน้อยก็หากำลังใจพลังจากคนรอบข้างอย่างสาวๆนี่ก็จากเพื่อนสนิทซึ่งหลายๆคนก็กลายเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือว่าพลังจากครอบครัวพลังจากคนที่เรารักจากลูกสาวอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วเมื่อกี้พอเห็น character ของโดนัทก็เลยนึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งแอปเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง strong ในขณะที่ทุกคนอย่างชิปปี้สรินปีดียานนท์หรือแพนเค้กเขมนิจจามิกรก็จะเป็นผู้หญิงแกร่งแต่ character เราไม่ใช่ผู้หญิง strong ถ้าวันหนึ่งเราเจอปัญหาเราจะผ่านมันไปได้ไหมอยากจะบอกว่าบางทีประสบการณ์หรืออุปสรรคที่เราเจอจุดนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราเปลี่ยนไปบทเรียนต่างๆประสบการณ์ต่างๆในชีวิตก็จะเติมความสตรองให้เราและเราก็จะผ่านไปได้ค่ะ เคมีสวยหล่อคู่นี้ฟ้าประทานสุดๆแอปขวัญใจพระเอกรุ่นน้องล่าสุดละครเรื่องใหม่ประกบลูกรักช่องวัน เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่องวัน 31 ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับละครเรื่องคดีรักร้างนำแสดงโดยนางเอกตลอดกาลแอปทักษอรประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องสุดฮอตลูกรักช่องวัน 31 อย่างตรีพรพัฒน์พร้อมทัพนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย โดยในตอนนี้ละครเปิดกล้องถ่ายไปแล้วถึงคิว 21 แล้วและวันนี้ก็ได้นำภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำมาให้ได้รับชมกันด้วยรับรองว่า on air เมื่อไหร่เรตติ้งพุ่งแน่นอน ลิซ่า blackpink รับบทแม่ครัวโชว์ทักษะทำอาหารในรายการ Billion Club ลิซ่า blackpink จ่อเป็นแขกรับเชิญในรายการ Billion Club The Series ของ Spotify หลังสร้างประวัติศาสตร์ศิลปิน K-POP หญิงคนแรก ที่มียอดสตรีมบนแพลตฟอร์มแตะ 1,000 ล้านครั้ง ทำเอาเหล่า Blink หายคิดถึงทันทีหลังจากมีรายงานว่าลิซ่า blackpink หรือลิซ่า ลลิษามโนบาล จะไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ Billion Club The Series EP 4 พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ ด้วยการโชว์ทักษะด้านการทำอาหาร พร้อมอวดรางวัล ที่เปรียบดังสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จที่เธอได้รับจาก Spotify นอกจากการปรากฏตัวของลิซ่าในรายการครั้งนี้ จะทำให้แฟนๆ ดีใจเป็นอย่างมากแล้ว ทาง Spotify ยังจะทำให้แฟนๆ ได้เข้าถึงตัวตนของเธอมากขึ้น อาทิ การเข้าครัวทำอาหารเป็นกันเอง ซึ่งถ้าดูจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาแล้ว แฟนๆ จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักโกโกะของเธออีกด้วย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เพลง Solo Money ของลิซ่าได้ทุบสถิติบนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เธอได้ปล่อยเพลงดังกล่าวออกมาในปี 2021 โดยเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาเพลง Money ยังได้ขึ้นแท่นเป็นผลงานจากศิลปินหญิง K-POP ที่มียอดสตรีมสูงสุดในประวัติศาสตร์ Spotify ถึง 822 ล้านครั้งด้วยกัน สำหรับรายการ Billion Club The Series EP 4 ของ Lisa Blackpink จะออกอากาศในวันพุธที่ 15 พฤศจิกายน 2563 นี้ผ่านทาง YouTube Spotify แฟนๆ ทั้งหลายอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจเธอกันด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ